ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงย่องบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาใส่อีจูรอข้องพี่น้อง อีจูกับอันตุ่มพี่น้อง ตุ่มกับตุ่มอัน เฮ็ดเป็นอีจูล่ะพี่น้องตุ่ม ค่ายยางพี่น้องนี่ลุงย่องก็จะมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาลุงย่องสิลองเบิ่งพี่น้องสิมาใส่ลองเบิ่งสิได้บ่เนาะเนาะหากิน เย็นกินปลาไหลล่ะพี่น้องมื้อนี้เอาพี่น้อง จึงใส่จักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง ใส่เงียก่อน เงียพี่น้องเงียเงียใส่เดียน อ๋อลุงย่องใส่ ใส่เดียนลงไปนี่พี่น้อง เงียใส่เดียนลงไปเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ยใส่ใส่เดียนก่อน เป็นไม้ไผ่นี่สอง สองอันพี่น้องสองตุ่มสองอีจูพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็น พลาสติกนะพี่น้องเอา ใส่เงี้ยได้พี่น้องสิได้บ่ ใส่เอาใส่เงี้ยอันใส่ ใส่ปลาไหลบางสิได้บ่พี่น้องเอาเงี้ยใส่หรอ พี่น้อง แต่งกล่องก่อนเด้อ อ๋อพี่น้องเอ้ย ตั้งนี้ก่อน พี่น้องใส่ พี่น้องจะใส่หมองนี้ละพี่น้อง ใส่จูใส่ตุ่มหมองนี้ละเนาะ ไม่ปักก่อน ไม่ปักก่อนเด้อ จะได้ว่ามืออื่นก็จังสิได้มายาม จังสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก หาซื้อเนาะ ทุกอย่างปลุกก่อน ทุกอย่างปลุกแล้วเด้อ เรื่องนี้มันนาปกเราบานเรื่องงาปกเรา หลังหลังหนึ่งนี่ หลังนี่หลังหนึ่งมัน ลุงย่องจะไปใส่ มอง ใกล้ๆกันนั่นพี่น้อง มอง แถวนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แถวนี้ละ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเนาะ โอ้ แค่นี้ละ เอาอันนี้คล้องไว้ก่อนพี่น้อง เอาอันนี้คล้องไว้ก่อน จะขวมเด้อ เอาหญ้าอัดไว้ เอาหญ้าอัดไว้ใส่หมองนี้ละ หมองหนึ่ง ครับตุ่มอันตุ่มยางนี่ลุงยงสิมาใส่ ตรงนี้เด้อพี่น้องนี่ เห็นแล้วลุงยงตั้งกล้องไว้ก่อน ใส่นี่ละพี่น้อง อันตุ่มตัวเป็นยางนี่ ใส่ปลาไหล ต้องใส่ปลาไหลเบิ่งพี่น้องเอ้ย พอได้จะได้กินบ่ พี่น้อง ใส่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตุ่มยางนี่ใส่ปลาไหล นี่ลองเบิ่ง เป็นตาได้บ่ นี่แหละพี่น้อง โอ้ เสียสักเสียใส่พี่น้องเอ้ยมีละ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอัน ตุ่มยางอันนึงพี่น้องลุงยงมาเฮ็ดเป็นอัน อีจูนี่ลุงยงใส่หม่องนี้ล่ะพี่น้องนี่ใส่ ใกล้ๆฟังนี่ล่ะลองเบิ่ง พี่น้องเอ้ย ตาได้อันนี้บ่ มันตาได้อัน โอ้ น้ำคือสิเลิกแต่พี่น้อง พี่น้อง ห้าได้อัน ต้มเนาะพี่น้องได้อ้อมได้ต้มเนาะเอา พี่น้อง ใส่อยู่คลองเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องมืออื่นพุ่นละเด้อพี่น้องเด้อลุงยงจัง จะได้มายามอีจู ใส่เป็นอีอัน ใส่เป็นอัน อีจูไม้ไผ่สองหลังพี่น้อง ใส่ใส่เป็นอัน ตุ่มตุ่มยางไข่นี่พี่น้องสองหลัง อันอันใดสิถือดีกว่ากันเนาะมืออื่นนั่นเศร้าพุ่นละลุงยงจังจะได้มายามพี่น้อง เอาลุงยงขอ จบคลิปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง ลุงยงขอจบคลิปซ้ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ